หมู่อะไรก็หมู่อะไรเนี่ย หมู่อะไรหมู่อะไรสีอะไรอ่ะ เอาหมู่หนึ่งสีเขียวนะ อ๋อรวมกัน คนไม่ครบเราก็อนุญาตให้รวมกันแต่ไม่เกินสองหมู่ หมู่สิบกับหมู่สิบเอ็ดหมู่สองนำโดยจอมทัพ โอ้เดี๋ยววอร์มมาท่านเหงื่อเปียกเสื้อแฉะเลยนะครับ เห็นพุงชัดเจนเลย หมู่สิบกับสิบเอ็ดครับ เริ่มเกม kick off อ้าว music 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 มา หมู่หนึ่งนี่ก็ เอาสีเขียวชนะไปแล้วชนะ เอาแพ้มานะครับ ส่วนหมู่สิบกับสิบเอ็ดสีขาวนี่ เป็นเกมแรก ใช้บริการ อุเทนกาวงวินครับเป็นผู้รักษาประตู
ที่สาม
เรามีแบงค์นะครับ แบงค์จันทะเบอร์สิบเอ็ดนี่ นุอ้นชู
แมต
ยก นุ เอ๊ะเบอร์เจ็ดชื่ออะไรวะอาจารย์อะไร
แต่แต่ใส่จี๊ดๆหน่อย
อาจารย์ต้นเหรอ อาจารย์ต้น
แค่นั้นแหละแบงค์
ต้นนะ อ๋อตอนนี้ไปบรรจุที่กำแพงเพชรพิทยาคมแล้วดีใจด้วย ต้นอาจารย์ต้น เกือบจะ
แบงค์ออกเร็วหน่อยแบงค์
เสียแล้วครับลูกนี้อยู่เท้าเจ้าบัม เจ้าปั๊ม
แบงค์ออกเร็วนิดหน่อยแบงค์
ปั๊มปตท
พี่ถอยไหมพี่ ถอยไหมครับ
แข่งนะ
เดี๋ยวมันจะดี
เต้ ชอน เบอร์เก้าชื่ออะไรวะ
ขอกลับที่ตั้งกันหมดแล้วนะ
แล้วเข้ามา
ยิงเลยครับเจ้าชอน
อยู่ย่ำเดียว
ชอนคลาสสิก นุอ้นชู โหจิ้มออกไป พัดเจ้าพัดนะ ผสมผสานกัน เด็กหนุ่มกับจอมเก๋า แต่สีเขียวนี่รู้สึกว่าจะจอมเก๋าทั้งนั้นครับโดยเฉพาะคนนี้นี่ นุอ้นชูเนี่ย ตูดเป็นปั้นเลยครับเป็นมัดเลยครับแสดงว่าฟิต
ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว
แบงค์นี่เริ่มจะมีเนื้อมีหนังสร้างเนื้อสร้างตัวได้ดีมากแบงค์ แต่โยกก็ยังรักษาหุ่นได้ดี เสื้อมันตัวเล็กหรือว่าโยกมันอ้วน ยังรักษาหุ่นได้ดีครับ
เอาเลยพี่
ประเสริฐเงินทอง อาผู้ตัดสินบอกว่าถอยถอยช้อนถอยอีก ไอ้ฟูถอยไปไอ้ฟู โอ้โหประเสริฐยิงไปครับติดเจ้าพัด corner kick ของหมู่หนึ่ง หมู่หนึ่งตำบลพลาน ตำบลถ้ำ ผู้ใหญ่กุ ใหญ่กุเนาะ มาเต้ครับจะส่งให้พัดไม่ผ่านติดแบงค์ครับ ยก ยกกับปั๊มปตท ตัวสั้นกว่าขายาว หูยาวเว้ยดูก็ลีลาหยกจะไปยังไงดีหมดไอเดีย ช้อนไหลให้พัดพัดเบิ้ลออกปั๊มเต้เติมมาซ้ายครับปั๊มยิงไกลมา
ปั๊ม
ไม่โดนใครนะครับ แบงค์ต้น นุ นุพักด้วยหน้าขาครับด้วยความนิ่มนวลแบงค์รับไว้ นิ่มนวลเช่นกันครับเบิร์นกันสองคน
แบกไปแบกไป
เล่นกันสองคน จานต้นมาติดเต้เต้ออกขวาไปโอ้ตัวพันกันครับเล่นเร็วเอาโอกาสครั้งแรกเป็นของเต้
ใส่ ไม่เหลือ
อภิรักษ์และศรีประสิทธิพรครับ ทำประตูให้หมู่หนึ่งหมู่สิบและสิบเอ็ดขึ้นนำแล้วครับ
ขัดหลังพี่
จากการเปิดถวายพาน
เขาเขาขึ้นเลยอะขึ้นก็ขึ้นมาไม่ลง
ให้โดย เจ้าปั๊ม สิริบุญหอมรื่น คาบิลหล่อลำพังนะครับผู้รักษาประตู
ขวาขวาพี่
บรรยากาศเริ่มสลัวสลัวแล้วเริ่มจะมัวแล้ว คนสายตาไม่ดี เสียเปรียบเลยนะครับ แมตช์แรกแพ้มาแล้วนะหมู่หนึ่ง ถ้าแมตช์นี้แพ้อีกก็เรียบร้อย
แบงค์จี้ไปแบงค์
แม่แบงค์ ถูลูถูกัง ทิมบอลไปให้ยก ช้อน เต้ ต้อม
พัดลดความไวหน่อยพัดลดความไวหน่อย
ขอบคุณครับขอบคุณน้าไก่ครับ ไก่ ที เค ซี ครับมอบมะม่วงมาให้ ขอบคุณมากมายครับพี่ไก่น้าไก่ลุงไก่ทิศมี
ให้สุดพัดสุด
ที เค ซี มอบมะม่วงให้ นักเตะอยากจะกินก็เดินมาหยิบเลยนะครับ หยิบได้เลย
ลงลง
เพิ่มน้ำตาลครับ แต่มะม่วงนี้คงหวานไม่มากแล้วมีความมัน บอลก็มันมะม่วงก็มัน
พัดอย่าดูพัด
โชว์ฝีเท้าลูกนี้แป้งโอ้โหยิงไม่ค่อยปานนี้เลย ยิงไปตรงโกไอแอมโอ ดีไปแล้วทอนอ่ะทอนหลอกหลอกหลอก
โอ้โห
โอ้โห เหนือชั้นแล้วนะครับ หลุดกรอบ เดี๋ยวโอ้โหจริงสิ เปรี้ยวเปรี้ยวมันมัน เอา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  โอ้ยสนามเด็กเล่น ไหมไทยใจตะวัน ดาวมีไว้เบิงไว้เบิงฟุตซอลมีไว้เตะ ไว้เตะไว้โชลีลา ลีลาตะกอตะกอ สองศูนย์ครับคนเดียวเลยสองประตูจาก อภิรักษ์นาทีประสิทธิพรหรือว่าเต้ ประสานงานกันสองคนกับสิริบุญนะครับ เอาแล้วลำบากแล้วครับ โดนไปสองละ ลีลาดีนะครับ แต่ยังไม่มีคะแนนยังไม่มีสกอร์ไปเองนะลุยเองนะโน้นโชว์ไปเองนะกูไป one man show one อาจารย์โชว์ไม่ได้ครับ one teacher show แล้วพวกติ๊กพวกแม็กในทีมอะไรนั่นเนี่ย ลงไปยัง เอาไปที่สองไอ้อีกใช่ไหม เอ้ยมีขวดขวดเลยต้องมาแล้วเหรอนี่มีขวดขวดบ้างเลยเนี่ยผู้ผู้บรรยายเนี่ย ดูแลด้วยดูแลด้วยนะกรรมการ อีกอีกอีก ดูแลพี่เอ๋ด้วย
หน่อยเว้ยหน่อยหน่อย
อากาศร้อนๆแบบนี้ต้องกินเย็นๆมาอีกแล้วมาอีกแล้วแม่เต้แฮตทริก โอ้ยังไม่ได้งานหนักเลยครับโอ้ อุเทนขาวงวิน
ประตูใจเย็นนี่เหรอประตูพวกนั้นนะ ไม่ทำอะไรแล้ว งานเลย
อะไรก็นักบอลแล้วผู้บรรยายยังมัวตาเลยนะครับ ต้องระวังด้วยนะครับนักเตะนะครับ ถ้อยทีถ้อยอาศัยกันเนาะ จังหวะย่างได้ก็ย่างนะ ไปเสียบกันเข้าพื้นสนามก็อย่างที่เห็นอยู่นี่นะครับถ้าล้มลงไปในถลอกออกเบิก
พัดพัดพัดอะ ได้แล้วเลยได้แล้ว
กระดูกกระเดี่ยว โอ้ยสวยงามโอ้ยสุดยอด เยี่ยมยอดเยี่ยมเลยครับดูนี่ลูกนี้ one man show เลยครับโซโล่เดียว นุอ้นชูครับ อาศัยตอนสลัวสลัวนะโอ้ต้องใส่แว่นหรือเปล่า <laughs> ไม่เห็นแล้วเนาะโอ้เอาไม่ทันแล้วครับมืดเลย
พัดเดินเร็ว
เผยตาข่ายไปเลยครับตามมาหนึ่งต่อสองแล้ว
ได้อะยกได้ยก
หมู่หนึ่ง ยกมาโอออกมาโอ้ยโอ้ย เป็นยังไงเป็นยังไง
ปากก่อนนุปากก่อนเออ
อะไรชื่ออะไรวะสรศักดิ์อะไรวะ
ไหนเลย
โอ้หยกยิงไปไหน โอ้ยาวเกินลึกเกินไปครับ เหลืออีกหกนาที เอาเบียร์ลงมา เอาแบงค์ไปพักเอาผู้น้องลงมา เอาพล เอาพลไปไปติดหยก ยกโชกมาปาดลูกนี้ นพพล
เปล่าเลยครับ
ใช้เสื้อตราหารคู่นะครับ ยกซัดด้วยซ้ายโอ้หักข้อไม่เข้านะครับ รูปร่างแบบหยกเนี่ยสนามใหญ่ไปฝึกเป็นศูนย์หน้าเนาะโอ้นะครับ ลูกเซตพีทลูกเตะมุม ไว้มง เต็มที่ทุกแมตช์ครับนูออนชูเนี่ย เอาหมดทางอาได้ฟาวได้ฟาว แต่ลูกนี้ไม่ได้ฟาวเสียหายเลยนะครับสำหรับช้อนคลาสสิก
พัดพัดพัดเข้าไปไหน เข้าไปไหน
ด้านหลังประตูไม่ได้มีไฟนะครับมันก็เลยมืดมืด
มีคนซ้อนแล้วอะ
เล่นไปครับตามสภาพนะครับสนามเดียวกัน เป้าเลยครับ คุณทิมไปทำหน้าที่แฟมิลี่แมนครับ ไปรับสีภรรยาเต้นแอโรบิก
ให้ให้
โอ้โหยกยกโซโล่ ลากเลย ผ่านไปได้สองคนคนที่สามไม่ผ่าน วันนี้เมื่อปีที่แล้วรู้สึกว่าจะเกิดแผ่นดินไหวที่เชียงรายเนาะ
อืม
แผ่นดินไหวบ้านเราจิ๊บจิ๊บ ขนาดความเสียหายที่เชียงรายเลยก็โอ้โหว่าหนักหนาสาหัสแล้วนะครับสำหรับคนบ้านเราเนี่ยประเทศไทยเนี่ย แบบเนปาลอย่าให้มันเกิดขึ้นที่เมืองไทยเลยเนาะ
จัดเนี่ย จัดนะ
ยิงไปติดกำแพง สีเขียวแมตช์แรกแพ้มานะครับสีเขียวหมู่หนึ่งตำบลถ้ำ หมูผู้ใหญ่กุแพ้มาโอ้ยมอง ลูกฟุตบอลไปจังหลอดไฟโอ้โห ตาดำเคลิ้มเลย บัมยิงไปติดแบงค์นะครับ แบงค์เลยเป็นประตู
อ้าวลืมหันเหรอ
เห็นตะบิวจะง่วงนอนอยู่ก็เป็นประตูก็เอาเลยเปลี่ยนออกไป
ว่าเอ๊ะทำไม
อ๋อเบียร์เบียร์ จ่ายสวยครับลูกอ้วนชู แล้วกึ่งยิงกึ่งผ่านมันหน้าประตู อยู่บ้านก็ร้อนเนาะตอนนี้มาอยู่สนามบอลก่อน แต่วันนี้รู้สึกว่าจะมีลม มีลมพัดบ้าง ขอบคุณโคตรไกล มากเลยขอบคุณจริงๆนิ่งกิ้วไปเลย
ด้านไหนลง
ดูโคตรไก่จริง
ลงเงี้ยตอนไหนอะ เอาแล้วไง
นิ่งกิ้ว
โอ้ไว
ต้องอย่างนี้ ต้องแบบงาน
ไม่เหลือครับ
พี่เต้จัดโอ้โหเหยือกเบลอเทอเลยครับ
แต่กูก็ลืมหมุนครับ
เหยือกใหญ่เลย
หมุนเด้ กำลังมัน
ภาคมันจริงเลยเองผมอะ ตอนนี้เริ่มมีชีวิตชีวาแล้วนะครับ ไม่ใช่ฟุตบอลนะคนภาค
ไม่ต้องหมุนแล้วพังนะ
ตอนนี้พี่โกมินก็มาด้วยนะครับพี่โกมินอานะครับ บันทึกอ้าวเป็นจุดโทษนะครับ
ปั๊มเนี่ยมันตัวเล็กจริงๆเหรอเนาะ เออนะ
ใส่ถุงเท้าเปื้อนหมดเลย
ช็อตยิงไม่เข้าครับติดเซฟ แบงค์นะครับ อ่างั้นผู้ช่วยผู้ช่วยเอต้องยืนหมุนเสาอยู่นี่แหละ ยืนหมุนเสาเอานะ
หลอดมันขาดหลอดนึงอะพี่
เออเออถ้าโป๋งสองไปงั้นนะโป๋งเลยเนี่ยมีอีกหลอดก็ไม่ยุ่นเนาะโอ้โห
มันมีมุมนู้นแต่หลอดมันขาดเมื่อกี้ครับเดี๋ยวกำลังเช็คอยู่
อื ม
ไฟไหมแต่แต่มันน่าเป็น
สุดยอดเลยครับช่วยเอเนี่ยเออจาก ฟุตซอลครั้งประวัติศาสตร์ไปแล้วที่อบตถ้ำ ฟุตซอลลีกก็ด้วย ขึ้นลีกไปเล่นนอกเขตเทศบาล มาเล่นในเขตอบต เอาครับกำลังใจเริ่มมาแล้วโมเมนตัมมาแล้วนะครับ
ลูกเดียวเอง
สำหรับหมู่หนึ่งครับหลังจากตามหลัง
ลูกเดียวเอง
อยู่สองหนึ่งแล้วก็ลูกจุดโทษเซฟได้อีกจากแบงค์อีกนะครับ แต่ยังบุกหนักอยู่อ้าวแล้วพ้นพ้นโอ้โหพ้นจะช้าไปนิดนึงครับพ้นช้า เอาเข้าปากเลยครับลูก เอาหมดเวลาการแข่งขันครับ
ใครนำใครนำ